หน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวัน
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันกันนะคะ แรงหมายถึงการทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนที่ได้ เช่น แรงผลัก แรงดึง แรงยก แรงตี แรงกระโดด แรงบีบ เป็นต้นนะคะ พลังงานมีสองประเภท คือพลังงานที่เกิดขึ้นเองตามตามธรรมชาติ ได้แก่ แสงแดด สายลม น้ำ ก๊าซ น้ำมัน ส่วนพลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่เครื่องจักรกลต่างๆ เช่น รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเด็กๆ ใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธี และรู้จักเก็บรักษาเข้าที่ให้เรียบร้อย เพราะพลังงานเหล่านี้มีความจำเป็นต่อการใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ แรงยก แรงดัน แรงดึง การกระโดด เดี๋ยวเด็กๆไปทำกิจกรรมวงล้อมหัศจรรย์กับครูนกกับครูโบเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรให้เด็กๆดูกันคะครูโบ
วันนี้เราจะมาทำวงล้อมหัศจรรย์ค่ะคุณนก
อ่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษลังค่ะ เชือกค่ะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัด ดินสอ สีไม้ค่ะ แล้วก็แบบที่เราจะใช้เป็นวงกลมนะคะ วันนี้ครูโบจะใช้แผ่นซีดีค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะคุณนก
พร้อมเลยค่ะอ่ะงั้นครูโบทำวงกลมเลยนะคะ
อ่ะพร้อมแล้วนะคะ เราก็แผ่นซีดีนะคะ วางไปบนกระดาษลังของเรานะคะ แล้วเราก็ใช้ดินสอวนให้เป็นวงกลมนะคะ เด็กๆ อ่าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันค่ะ เราก็ตัดกระดาษนะคะ ตามรูปวงกลมของเราเลยค่ะ กรรไกรเป็นของมีคมนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆตัดกระดาษแบบนี้ไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ แล้วก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ เด็กๆ อ่าเมื่อตัดเสร็จแล้วค่ะคุณนก เราก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราทำอะไรยังไงต่อคะ
อ่าหลังจากที่เราได้วงกลมแบบนี้แล้วนะคะโบเราก็จะมาทำการระบายสีนะคะให้เป็นวงล้อที่สวยงามเลยนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมหัศจรรย์อย่างไรนะคะอันก่อนแรกเลยเด็กๆพอได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กๆก็เตรียมเจาะรูตรงกลางนะคะเด็กๆเจาะรูเด็กๆวัดจากริม ด้านข้างเข้ามาให้ได้รูตรงกลางเด็กๆใช้ดินสอหรือของมีคมอะไรก็ได้นะคะเด็กๆเจาะ การเจาะรูไม่ต้องห่างกันนะคะเด็กๆเจาะให้ได้พอประมาณนะคะเจาะทั้งสองข้างเลยเพื่อที่เราจะทำการร้อยเชือกเข้าไปนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวให้ครูโบร้อยเชือกเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็น วงล้อได้อย่างไรนะคะ
อืม
อ่าเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูนะคะร้อยเชือกก่อนเลยนะคะเด็กๆ อ่าเด็กๆทำการร้อยเชือกเข้าไปข้างในเลย ให้ทะลุด้าน นี้เลยนะคะ ถ้าเข้าไม่ได้เด็กๆใช้เข็มได้นะคะเด็กๆ เห็นไหมคะทะลุแล้วหนึ่ง หนึ่งด้านนะคะ อ่าพออีกด้านหนึ่ง เด็กๆก็ร้อยเข้าไปให้ชนกันเลยนะคะเด็กๆ อ่า เชือกนี่นะคะเด็กๆเด็กๆตัดให้พอดีกับ มือของเด็กๆที่จะหมุนได้นะคะอ่าเสร็จแล้วก็มัดค่ะ
เราก็จะผูกเชือกนะคะเด็กๆ
อ่า
ตัดไฟออกนิดนึงนะคะ มันยาวเกินไป
เด็กๆก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ แล้วทำยังไงต่อคะครูโบเขาได้ลักษณะแบบนี้แล้ว
อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันเลยค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เด็กๆก็สอดนิ้วเข้าไปในเชือกนะคะ ให้วงล้อของเราอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็เริ่มหมุนค่ะ โดยการเหวี่ยง จะเหวี่ยงไปด้านหน้าหรือเหวี่ยงเข้าหาตัวก็ได้นะคะ เหวี่ยงไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเหวี่ยงได้พอประมาณแล้ว เราก็จะใช้แรงดึงนะคะ เด็กๆ โดยการดึงให้วงล้อที่อยู่ตรงกลางนะคะ หมุนเหมือนที่ครูนุชดึงอยู่นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทดลองนะคะ ประดิษฐ์วงล้อมหัศจรรย์ของของเด็กๆเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปหรือว่ารูปตอนที่เด็กๆเล่นนะคะ มาในไลน์ห้องเรียนของตนเองนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ